เหตุผลที่คนไม่รวยแล้วก็วิธีแก้ เทคนิค 3 หัวข้อที่คุณจะไม่เลิกเร็ว เหมือนพวกยูทูบเบอร์ที่มาประกาศเนี่ยขอบใจดร. Princess มากที่มาบอกว่าคนแม่งเลิกเร็วมาก ไม่ใช่เลิกเร็วด้วยนะบางคนมีคนตามเป็นล้านแล้วนะทำไมถึงเลิกเหตุผลอันแรกเลยคือ burnout คือแม่งเหนื่อยสุดๆอ่ะอันนี้ผมเข้าใจนะ ผมทำมาเป็น10กว่าปีแล้วนะ แล้วผมขี้เกียจที่สุดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสอนลูกศิษย์คุณจะต้องรวยจากที่บ้าน คุณจะต้องรวยโดยไม่ burnout อันนี้แพงวิธีการแก้ burnout ก็คือปรับทุกอย่างให้เข้ากับไลฟ์สไตล์คุณ ไม่ใช่ไปปรับไลฟ์สไตล์มึงให้เข้ากับโลก ผมบอกได้เลยนะ 99%ของพวกอินฟลูเอนเซอร์มันจะเลิกทั้งอเมริกาทั่วโลกแหละ แล้วก็เมืองไทยด้วย ทั้งที่คนตามเป็นล้าน แล้วมันเหนื่อยเหนื่อยเพราะ burnout เพราะอะไร เพราะเขาไปเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองเขาต้องไปเป็นทาสของงานสมมติว่าผมมีงานประจำผมจะทำไงไหนๆวันไหนแต่งหน้าแล้วเนี่ยระหว่างเดินไปเนี่ยนึกอะไรได้ทำเลยทำแล้วทำเป็นคลิปเลย 1 นาที 2 นาที แล้วก็ขายอะไรบางอย่างก็ทำได้ละพอละแค่นี้ให้รู้แค่นี้พอ โอเค ทุกคนใครสนใจรีบลงทะเบียนนะครับ มีคอร์ส ถ้าใครลงเป็น Super VIP ได้คอร์สไปด้วย ส่วนคอร์สเนี่ยที่มีเนื้อหา 50 เทคนิคนะ จริง ๆ มีเยอะกว่านั้น 50 เทคนิคของการทำเงินออนไลน์ยุคใหม่นะ ยุค 2025 โคตรถูกอะสำหรับเนื้อหาที่คุณได้นะ แบบถูกสุดๆ แล้วคุณจะไม่ต้องไปพึ่งสปอนเซอร์ที่ไหน คุณจะไม่ต้องไปพึ่งสปอนเซอร์ไหน แล้วคุณจะทำงานจากที่บ้าน แล้วคุณจะทำงานแบบ flow คุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องก็ได้ เนี่ยผมไม่เคยบอกความลับเรื่องนี้